สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ครับ ทุกท่านครับแล้วก็เพื่อนๆชาวหาอยู่หากินนะครับเนาะ มื้อนี้ก็อีพามาเฮ็ด แนวจับเขียดครับเนี่ยครับอุปกรณ์เนาะก็มีกระปุกเนี่ยครับ แล้วก็ขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำอัดลมทั่วไปครับ กรรไกร นี่ครับกรรไกรครับ แล้วก็คีม ครับแล้วก็ลวดแล้วครับ เนี่ยครับลวดเป็นลวดดำลวดขาวก็ได้ครับ แล้วก็ไม้ครับ ไม้นี่ยาว1.50 เมตรถึง2 เมตรครับแล้วแต่ครับความมักความยาวความสั้นแล้วแต่ ขนาดของไผของมันนะครับเนาะ มาครับมาเฮ็ดกันเลยครับ มาทำกันเลยครับ หรืออุปกรณ์อย่างหนึ่งคือมีดครับมีดแหลมหน่อยครับเนี่ยครับ อันดับแรกเขาก็มาปาดนะครับนะมาปาดเป็นกากบาทครับ ให้ท่อกับขนาดปากขวดน้ำอัดลมนะครับ กระปุกนี่ก็เป็นกระปุกฝาเปิดได้นะครับนะ ขนาดพอดีกระปุกยาพารากระปุกอย่างนี้แหละครับทั่วไปครับ นี่ครับมาปาดเป็นกากบาทครับ แล้วก็เอามาลองเอานี่ยัดลองเบิ่งครับว่ามันได้บ่ เนี่ยครับ ปาดให้ขนาดพอดีครับปาดให้ขนาดพอดี ปาดเป็นกากบาทนะครับ แล้วก็เอากระปุกน้ำอัดลมมาเทียบเบิ่งครับว่า มันสิใส่ได้บ่เนาะ นี่ครับ ว่ามันสิใส่ได้บ่ นี่ครับ ปาด ประมาณนี้ครับนี่ครับ ถ้าปาดใหญ่หลายมันก็สิล้มนะครับต้องเอาขนาดพอดีต้องเอาลองเรื่อย ครับหลังจากนั้นเราได้ขนาดแล้วเราก็ เอากระปุกน้ำอัดลมยัดใส่เลยครับ ปึ๊บนะครับเรียบร้อยครับ ไปที่นี้เขาก็อีมาปาดนะครับมาปาด ให้มันเป็น รูปครอบเขียดนะครับให้มันครอบเขียดนะครับ นี่ครับเอามีดเจาะแล้วก็มีกรรไกรตัดแต่งนะครับ มีกรรไกรตัดแต่งครับผม นี่ครับ ตัดแต่งให้มันเป็นฉากครับขนานกับพื้นครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับให้ครอบตัวเฉียดพอดีครับ เอาเบิ้งองศาครับ เราต้องปรับแต่งองศาใหม่อีกว่าเขายีมันเอียงเยอะขนาดใดเนาะครับเวลาเขาใส่ไม้ไปแล้ว ใส่ไม้มัดกับกระปุกนะครับต้องหาองศาให้มันได้ครับองศามันที่เฉียงหน่อยนึงครับพี่น้อง นี่ครับเขาก็ตัดแต่งเอาครับ โมเมนต์ว่าเขาตัดซื้อบ่ได้นะครับ เวลาจับอันนี้จับยากครับเขาต้องตัดเฉียงองศาเฉียงนิดนึงครับเห็นบ่มันเป็นรูปเฉียงเห็นบ่ครับนี่ครับเวลาเขาไปครอบนะมันนี่ขนานกับพื้นพอดีครับ มันจะขนานกับพื้นพอดี นี่ครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ เราก็ปรับแต่งเอาครับ เราก็ลองเอาเทียบกับ นี่ครับ องศามันก็ประมาณนี้ครับ ยังบ่ได้ครับ ต้องแต่งอีกครับ เพราะว่าเวลาเรามัดไม้ใส่กับกระปุกแล้วครับ เวลาเราไปจับเขียดนะครับ ไปครอบเขียดอะ ไปครอบตรงตัวเขียดให้มันยี่ขนานพอดีครับ เห็นบ่ มันยี่เอียงน้อยหนึ่งครับ กระปุกเอียงนิดนึง ขึ้นไปหาเฮาเนาะ เห็นบ่ครับ ขนานกับพื้นพอดีครับ เนี่ยครับ นี่ระยะองศาก็ประมาณนี้ครับผม เนี่ยครับผม เนี่ยครับ ประมาณนี้แหละครับ จากนั้นเราก็มาเอาไม้มัดใส่ครับ เอาลวดหรือเอาเชือกก็ได้ครับ แต่ผมว่าแนะนำเอาลวดดีกว่าครับ มันยีอยู่ มันยีนั่น เวลาเขาจับมันยีแน่นมันหยังก็กันนะครับเนาะ เวลาเขาไปครอบเขียดนะครับ มาครับ มัดเลยครับ นี่ครับ ลวดมัดเลยครับ มัดให้อยู่ มัดให้แน่นเลยครับ ดีครับ ลองใช้งานแล้ว โอ้ ดีกว่าเราเอามือจับนะครับ เขียดครับ กระปุกนี่เป็นกระปุกโค้ก กระปุกขวดโค้ก ขวดอิหยังก็ได้ครับ แต่ว่าขวดโค้กนั่น เป๊ปซี่นั่น มันเย็น เวลาเขาเอาเขียด เทเขียดนะครับ ปากมันน้อยเนาะ นี่เขาเอาขวดอันยาพาราหรือว่ากระปุกที่เป็นลักษณะแบบเนี้ยครับ เวลาเขาเทเขียดอะ มันยิ่งง่ายกว่ากันครับ ครับผม นี่แหละ เอาก็มัดให้มันแน่นครับ นี่ครับ มัดให้แน่นให้อยู่เลยครับ เฮ็ดง่ายๆครับพี่น้อง ลองเบิ่งนะครับ เฮ็ดลองเบิ่ง ได้ผลดีแท้ครับ ดีกว่าเราเอามือจับ หาจับเขียด ตามท่งตามนาเนาะครับเนาะ หาอยู่หากินตามวิถีอีสานบ้านเฮาครับ นี่ครับ มัดให้แน่นเลยนะครับ ให้นั่นเลย เอาคีมมัดครับ นี่ครับ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้ครับ บ่หลายครับ หรือว่ามีลวดก็เอาเชือกก็ได้ครับ เอาเชือกมัด แต่ว่าต้องมัดให้มันแน่นครับ นี่ครับ ลวดเป็นลวดดำลวดขาวก็ได้ครับ นี่ครับ นี่เราก็ตัดทิ้งครับ ตัดแต่งให้มันเบิ่งดีสวยงาม บ่ให้มันเกาะนั่นเนาะ เกะกะ นี่ครับ นี่ครับผม เรียบร้อยครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับผม ที่จับเขียดแล้วเราก็ไปครอบ ทีนี้เป็นเขียดนะครับเนาะ เราก็ไปครอบตรงตัวเขียด แล้วเขียดก็จะเต้นเข้าไปอยู่ในกระปุกนี่ครับ พอมันเต็มเริ่มหลาย เราก็หมุนออกจากเอาครับ เนี่ย มันเป็นฝาเปิดปิดได้ครับผม ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ให้เด้อครับ ไปเนี่ย ไปทำได้ครับ ไปทำลองเบิ่งกันได้ครับ ได้ผลดีเยี่ยมครับ ขอบคุณครับผมที่รับชมครับ